สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดประมูลปลากัดให้1คู่นะครับ นี่จะเป็นคู่นี้เลยนะครับ คู่ Yellow Galaxy นะครับ นี่ตัวผู้เดี๋ยวผมให้ดูตัวผู้ก่อน นี่นะครับ ตัวผู้คึกจัดเลยนะครับ แต่ว่าโหลมันจะหมองๆหน่อยนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ เป็นคอก Yellow Galaxy นะครับ สีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ ตัวผู้สวยมาก นี่ขนาดประมาณ 1.3 นิ้วนะครับ ตัวผู้ สวยงามนะครับ Galaxy Yellow นะครับ หรือว่า Galaxy เหลืองนั่นเอง นี่นะครับ แล้วก็มีตัวเมียให้ด้วยนะครับ อันนี้คือผมจะเปิดประมูล1คู่เลยนะครับ เปิดที่0บาทนะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ลงท้ายด้วย0นะ ผมจะปิดประมูลวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่4เวลา4ทุ่มนะครับ เวลา4ทุ่มตรงนะครับ ปิดประมูล4ทุ่มตรง แล้วก็มีต่อเนื่องด้วยนะครับ ต่อเนื่อง3นาทีนะครับ ดูตัวเมีย ตัวเมียก็สวยงามมากนะครับ ดู อันนี้ก็เป็นคอกเดียวกันนะครับ สามารถเอาไปทำต่อได้เลย เปิดที่0บาทนะครับ ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ลงท้ายด้วย0นะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเฟซหรือว่า ID Line ด้วยนะครับ นี่คู่นี้เลย สวยงามมาก เปิดที่0บาท ตัวเมียสวยมาก ตัวผู้ก็สวยนะครับ แต่ว่าตัวผู้โหลมันจะขุ่นๆหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ทำความสะอาดโหลก่อนจะมาถ่ายตัวเมียผมเพิ่งเอามาใส่นะ ตัวผู้ก็สวยงามมากนะครับ อันนี้มันย้อนแสงด้วย ผมเปิดแฟลชด้วย นี่ สวยมากบอกเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ถ้าใครสนใจก็ใส่ราคาพร้อมชื่อเฟซมาได้เลยนะครับ